สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อดัม 5 คิวเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น Dyna 400 ครับ รถห้างแท้ครับจดทะเบียนปี 2539 ครับ รหัสกซี BU211 รหัสเครื่องยนต์ 14B 115 แรงม้าครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ ช่วงล่างใหญ่ครับเฟืองท้าย F ครับ คัสซีสวยเดิม ภายในอุปกรณ์ครบสวย ระบบแอร์มีครับ กระบะดำสภาพดีดำบรรทุก 5 คิวพร้อมใช้งานครับ รถขับใช้งานปกติ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อดำ 5 คิว รถใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 295,000 บาท 295,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ